สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ จ้องชาวไร่กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบรรยากาศของช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคนไทยเชื้อสายจีนอย่างผมเนี่ยก็จะถือโอกาสเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยวันนี้จะไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แต่ว่าก็จะมีอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมดูเหมือนเช่นเดิมนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเล่นนะครับ สมัยเด็กเนี่ย เอ่อเราก็จะมีของเล่นต่างๆนานาเนาะแต่ว่าเด็กที่อยู่บ้านนอกอย่างผมเนี่ยก็ ก็ต้องหาอะไรเล่นกับธรรมชาติใกล้ตัวนะครับ สิ่งที่ผมเล่นตอนเด็กๆนั่นก็คือเรื่องของการตกปลานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการตกปลา เล็กๆในบ้านนะครับ อันนี้ผมจะทำเรื่องของการตกปลาหางนกยูงให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือสิ่งนี้ครับ อ่า นี่มันก็คือเอ่อ เจ้าก้านไม้กวาดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาก้านไม้กวาดเนี่ยมาทำเป็นคันเบ็ดนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับที่จะต้องใช้นะครับ นั่นก็คืออันนี้ครับ อ่าเป็นปืนกาวนั่นเองนะครับ ปืนกาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็น สายเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเอาไม้กวาดเนี่ย มาเลาะเอาก้านที่มัน เป็นก้านแขนงออกไปให้หมดก่อนนะครับ เอาให้เหลือแต่ส่วนก้านตรงกลางๆนะครับ ก็แค่แค่ดึงออกไปเลยนะครับ ก้านที่อยู่ข้างๆเนี่ยดึงออกไปเลย ให้เหลือแค่ ก้านตรงๆอย่างเดียวนะครับเอาละครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เลาะเอากิ่งต่างๆออกนะครับ ให้เหลือแต่ก้านแข็งๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะทำได้มาเป็นคันเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะใช้ปืนกาวนี้นะครับ เจ้าปืนกาวเนี่ยผมจะเอามาใช้ในฐานะของการทำเป็นสายเบ็ดนะครับ จริงๆแล้วสมัยเด็กผมไม่ได้ใช้เจ้าปืนกาวนี่ทำเป็นสายเบ็ดหรอก ผมใช้ เหยื่อเหยื่อของมันเลยใช้เหยื่อมาทำเป็นสายเบ็ดเลยแต่เหยื่อเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีว่าเป็นอะไรนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะปรับปรุงให้ใช้ปืนกาวเพราะว่า มันจะทำให้เล่นได้หลายรอบนะครับ เล่นได้ง่ายกว่า ส่วนวิธีการนะครับ เราจะเอาเจ้าปลายของก้านไม้กวาดนี่นะครับ แตะไปที่กาว ของปืนกาวนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่แล้วมันก็จะยืดยืด อาจจะยืดได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ลองมาดึงอีกทีนึง นี่ครับดึงไปเลย นี่นะครับ อ่านี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ เส้นเอ็นสำหรับตกปลามาแล้วนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะดูนะ นี่ เป็นคันเบ็ดพร้อมเส้นเอ็นเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องไปหาเหยื่อที่จะใช้ตกปลานะครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปหาดูด้วยกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเหยื่อที่ผมมองหาอยู่นั้นเป็นอะไรนะครับนี่ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะ ผมบอกได้เลยนะว่ามันมีอยู่ทุกบ้านแน่นอนนะครับเหยื่อที่ว่านี้ นั่นก็คือ เนี่ยครับพวกใยแมงมุมนี่แหละครับเป็นเหยื่ออย่างดีเลยเดี๋ยวผมจะเอาไม้เกี่ยวๆเก็บใยแมงมุมไปใช้นะ นี่นี่ก็โดยมากก็จะเป็นรังเก่านะครับ อืม เดี๋ยวเก็บเก็บไปก่อน จริงๆใช้ไม่เยอะนะครับใช้นิดเดียว แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เอาใยแมงมุมพวกนี้ไปติด ที่เบ็ดของเราได้เลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะครับทั้งคันเบ็ดนะครับสายเอ็นแล้วก็เหยื่อนะครับแต่อันนี้ผมมองดูว่า สายเอ็นมันยาวไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะใช้งานลำบากเดี๋ยวผมจะตัดมันออกนิดนึง นะครับดึงมันออกนิดนึง ประมาณนี้อ่ะ เหลือแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับนี่ความยาวก็ ไม่ถึง ไม่ไม่ยาวเท่ากับคันเบ็ดมันเองนะครับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาใยแมงมุมมาติดนะครับเป็นเหยื่อนะครับ สาเหตุที่ใช้เป็นใยแมงมุมเนี่ยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้ไอ้ปืนกาวทำเส้นเอ็นนี่นะ ผมใช้ไอ้ใยแมงมุมนี่เลยเป็นเส้นเอ็นเลยนะครับติดไปที่คันเบ็ดไม้กวาดของผมนี่แหละแต่มันจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าใยแมงมุมเนี่ยมันจะพันกันได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้เล่นได้ไม่กี่ครั้งนะครับก็ต้องไปหาใยแมงมุมมาใหม่ตอนนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเออเราเอาใยแมงมุมเนี่ยมาใช้เป็นแค่เหยื่ออย่างเดียวดีกว่านะครับ เพราะว่าคุณสมบัติที่ดีของใยแมงมุมก็คือมันพันได้ง่ายนะครับก็วิธีการก็คือ เอาปลาย ของเส้นเอ็นที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาพันกันเลยนี่ แค่นี้เลยนะครับให้ส่วนของใยแมงมุมเนี่ยหลังจากเราพันแล้วนะครับ สายใยเนี่ยยื่นยาวออกมานะครับเพราะว่าเจ้าปลาหางนกยูงเนี่ย เห็นใยแมงมุมไม่ได้เลยนะครับเขาชอบมากนะครับเหมือนเหมือนเป็นอะไรที่เขาชอบกินน่ะ ถ้าเกิดเราหย่อนไปปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวมากินแน่นอนนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปตกกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้ผลจริงไหมนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อุปกรณ์ของผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มาที่บ่อปลาของผมแล้วนะครับซึ่งจริงๆมันก็คืออ่างบัวนี่เองนะฮะเอาละงั้นเดี๋ยวเรามาตกปลากันเลยนะครับนี่เหยื่อตกแล้วนะครับ จิ้มลงไปปลามาไหม น้องปลาจะมาหรือเปล่ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับเอาละติดแล้วติดแล้วหนึ่งแล้วดึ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 งแล้วอุ้ยหลุดเนื่องจากเบ็ดของเราไม่ได้มีตะขอนะครับมันก็อย่างนี้ เอาละลองอีกทีนึง ตอนนี้ปลาใหญ่ยังไม่สนใจนะครับยังเป็นแต่ปลาเล็กๆเท่านั้นเอง มาเร็วๆปึ๊บดึงแล้วติดอืม เอามาอีกทีเอาละครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นอาจจะต้องมีการอ่า ปล่อยสายรอบอีกสักหน่อยนะเอาทำเหมือนตกปลาจิอุ้ยนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองปล่อยให้เขาดึงให้เต็มที่ก่อนนะแล้วค่อยค่อยยก เอาละเอาละ จะกินไหม โอ้ตอนนี้เงียบแล้วนะครับ เดี๋ยวจ่อมจ่อมเรียกหน่อยตึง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  กินเร็วกินเร็วใช่นั่นแหละ ดึงแล้ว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 โอ้โหโอ้โหตัวนี้ดึงเยอะดึงเยอะดึงเยอะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ยแล้วก็หลุดไปนะครับอันนี้มันก็คือ ตกเล่นๆนะครับแล้วก็เวลาถ้าเกิดปลาเขาจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ปล่อยได้เลยนะเนี่ย นี่เป็นไง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเวลาปลาเขา ปล่อยเหยื่อเนี่ยคือเขาก็แค่ปล่อยปากออกไปนะมันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับตัวปลาปลาเขาก็ไม่เป็นไรเลยนะครับ เราก็เล่นได้ใหม่เรื่อยๆเนี่ย เอ้ยหลุดอีกแล้วอ่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหมสายเบ็ดที่ทำมาจากไอ้กาวเนี่ยมันก็ มันก็จะไม่พันกันง่ายๆ ทำให้เราสามารถเล่นได้กันได้หลายครั้ง ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ใช้เป็นใยแมงมุมทำเป็นสายเบ็ดเลยเนี่ย มันมันก็ดีนะแต่ว่ามันจะพันอะสุดท้ายแล้วใยมันก็จะพันกันแต่ถ้าเป็น สายเบ็ดอย่างนี้เนี่ยมันไม่พันเลย เล่นเมื่อไหร่ก็ได้คุณผู้ชมครับแล้วถ้าเกิดว่าปลาเขาไม่ค่อยจะกินเหยื่อนะครับให้เราก็ใช้อาหารปลานี่แหละ นี่มาคลุกเหยื่ออย่างนี้นะครับ และทีนี้เราก็จะได้ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกนี่ ยัง <laughs> แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวกินเลยแป๊บเดียวกินเลยนะครับโอ้โหแล้วปลามาเต็มนะครับตอนนี้ เอาปล่อยได้แล้วเปลี่ยนตัว ฉันอยากได้ตัวใหญ่ๆบ้าง โอ้โห ไม่ยอมคายเลยนะครับคราวนี้ อ่ะลองดูอีกทีนะครับ แปะเหยื่อหน่อยนึง อ้าว โอ้ยปลาสอดมาเมื่อกี้นี่ คราวนี้ก็คือง่ายเลยนะครับ อ่านี่นะครับแปะเหยื่อหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ลงไป บวบเข้าไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาสอดปลาสอดคุณผู้ชมปลาสอดโอ้ดูคันเบ็ด โอ้ย เมื่อกี้นี่ถ้าเทียบเทียบไปนี่ก็เหมือนกับอย่างกับปลายักษ์นะฮะถ้าเทียบเป็นไซส์ความเป็นจริง เอาเอาอีกแล้วปลาสอดกินอีกแล้ว โอ้ปลาสอดเราก็ยังดึงดูอยู่นะ โอ้ปลาสอดเราก็ยังดึงดูอยู่นะครับดูมันไม่ขาดนะ สุดยอด ตอนแรกผมคิดว่าถ้าเกิดเจอปลาสอดน่าจะขาดปรากฏมันไม่ขาดมันเอาอยู่นะเนี่ย โอ้แต่ถ้าปลาหางยูงนี่คือสบายเลยนะแป๊บๆยกขึ้นแป๊บๆยกขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเอาก้านไม้กวาดมาตกปลาหางนกยูงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดดูไปแล้วก็ลองเอาไปชวนลูกๆหลานๆเล่นดูนะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ที่บ้านด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ตอนเด็กๆเคยเล่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาให้ผมอ่านบ้างนะครับเผื่อที่ผมจะได้ไปลองทำตามดูบ้างเนาะแล้วก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามจ้องชาวไร่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ